สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชล ก็จะพาเพื่อนๆมาชม สวนนะคะ ช่วงหน้าแล้ง สวนทุเรียนของกุหลาบแดงนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ น้ำไม่ค่อยมีจะรดค่ะ ฝนก็ยังไม่ตกเลยนะคะ เนี่ย แต่ก็ต้องหาน้ำใส่อยู่นะคะ บรรยากาศให้ชมบรรยากาศเฉยๆนะคะ ไม่ได้อวด โอว่าอะไรนะคะ ดูทุเรียนขาดน้ำ เนี่ยค่ะ ข้างๆก็จะเป็นปาล์มนะคะ ที่ปลูกในสวนปาล์มเนี่ยไม่ได้ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า น้ำก็ไม่พอนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนที่มันเป็นดอกเยอะนะคะ ร้อนนิดนึงลืมเอาหมวกมา ดูนะคะน้ำเนี่ยของเพื่อนๆเป็นกันไหมคะ น้ำแห้งหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วจะรอดไหมเนี่ยทุเรียน นะคะ เพราะว่าจากน้ำเต็มปริ่มถึงขอบสระ ที่เขาขาวนั่นนะคะแล้วก็ยังเหลือแค่ก้นนะคะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยทุเรียนนะคะเดี๋ยวไปดูในสวนกันว่าจะรอดไหม ฝนไม่ตกเลยนะคะ อ่าส่วนฝั่งนี้นะคะก็ เพิ่งขุดไปนะคะแต่ยังไม่ ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่า ย้ายดินลำบากมันสูงเกินไปนะคะเนี่ย ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดอกทุเรียนที่กำลังบานดอกนะคะ แล้วก็ กลัวว่าจะไม่รอดเพราะว่า น้ำมันแห้งนะคะ ดูนะคะเนี่ย หอมมากนะคะ หอมดอกทุเรียน ดูนะคะเนี่ย โหดอกขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ดอกเยอะนะคะทุกต้นทั้งต้นเลยนะคะเนี่ย เยอะนะคะ เนี่ยค่ะเป็นทั้งต้นแบบนี้นะคะแล้วไปดูต้นอื่นด้วยนะคะ อาจจะเดินเร็วนิดนึงนะคะร้อน โอ้โหต้นนี้นะคะ ดอกเยอะเหมือนกันนะคะ ดู ดูนะคะดอกเยอะ เยอะมากๆเลยค่ะ โอ้โห ต้นนี้ดอก ดอกสวยมาก เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เดินเข้ามา โอ้โห ต้นนี้นะคะ ดู โอ้ ดอกเยอะมาก เพื่อนๆเคยเห็นดอกทุเรียนจัดชัดๆกันไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้ ดอกเป็นแบบนี้เลย โอ้ ดอกสวยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกเยอะมาก โอ้โห นี่ก็เหมือนกันนะคะ ดูนะคะ ดอกเยอะมากเลย มีสวนทุเรียนแต่ไม่ค่อยได้เดินเข้ามานะคะ วันนี้ก็เดินมาชมพอเห็นดอกก็เลย เอ่อ โพสให้เพื่อนๆดูนะคะ บางคนก็อยู่ในเมืองยังไม่ ยังไม่เห็นต้นทุเรียนว่าอยู่แบบไหนนะคะ อันนี้กุหลาบแดงก็เพิ่งมาเห็นนะคะ ของตัวเอง แต่ว่าดอกมันเยอะขนาดนี้ยัง ยังไม่เคยเดินนะคะ ไม่เคยเห็นกัน เพิ่งมาเห็นของตัวเองนะคะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดอกสวยมาก นี่นะคะบรรยากาศ โอ้โห ช่อนี้นะคะ สวย ก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ และเพื่อนๆนึกเลยว่า โอ้ย ถ้าน้ำไม่มีจะทำยังไง เสียดายไหม ถ้าฝนยังไม่ตกนะคะ ดอกเยอะขนาดนี้ แล้วถ้าขาดน้ำเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ดูนะคะ ดอก เยอะมากเลย คนดูแลสวน เขาก็เก่งนะคะ อืม ดูนะคะเนี่ย ดอกเยอะ แต่ไม่ทราบว่าจะติดลูกสักประมาณไหนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกนะคะ แต่ว่าที่กว่ามันจะโตเนี่ยไม่รู้จะขนาดไหนนะคะ แต่ดอกเยอะอยู่นะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศในสวนนะคะ ดูจะฟ้าโล่งๆก็จริงอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ดูหลายๆต้นนะคะ ดอกเยอะจริงๆค่ะ นี่ถ้าดอกมันกินได้ก็โอเคนะคะ โอ้โห ต้นนี้นะคะ ดูนะคะ เยอะจัดเลย ดอกทุเรียนก็น่าจะกินได้นะคะเพื่อนๆ ใครที่เคยกินดอกทุเรียนแล้วก็บอกกันมาได้นะคะ นี่เยอะมาก ท้องฟ้าสวยนะคะ เวลาเรามาอยู่ในสวนโล่งๆแบบนี้ โอ้โห ดูต้นนี้ค่ะ ให้ชมแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะเนี่ย ยังไม่ตลอดสวนเลย อืม ต้องโยงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดว่าเป็นลูกนะคะ ต้องโยงกิ่งเอาไว้ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวกิ่งเขาจะรับลูกไม่ได้นะคะ ก็สำหรับคนที่ปลูกทุเรียนเขา เขาเก่งนะคะ เขารู้ว่าต้องทำยังไง กุหลาบแดงแค่พามาชมเฉยๆนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็เดิน ละเลนไปเรื่อยๆนะคะ ชม ก็ เป็น สวนทุเรียนเพิ่งจะ ปีที่สองหรือปีที่สามนี่แหละค่ะ ไม่แน่ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าทุเรียนยังต้นยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ปีนี้จะเป็นเยอะกว่าปีที่แล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นเริ่มจะโตขึ้น เนี่ยคุ้มประมาณนี้นะคะ ใครที่มีสวนทุเรียนนะคะ เขาคงจะเก่งนะคะ แต่อันนี้คือกุหลาบแดงก็ออกตัวไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่เป็นเรื่องทุเรียนนะคะ แล้วก็ มาเห็นก็เลย อืม ดอกเยอะก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆค่ะ สำหรับคนที่ อยากชมสวนทุเรียนนะคะ ดอกเยอะจริงๆค่ะ นี่ถ้ากินได้ตอนที่เป็นดอกอย่างนี้นะคะ ดูได้โคนนะคะ โอ้โห เยอะมากเลยอะ เยอะจัด แต่ก็มีนะคะ คนที่บอกว่าดอกมันกินได้นะคะ เนี่ยเยอะมากๆต้นนี้นะคะ เยอะจริงๆ ดูใต้โคนค่ะ ที่บานแล้วร่วงนะคะ ร่วงไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ขนาด ความร้อนประมาณนี้นะคะ เนี่ยดอกเยอะขนาดนี้ และถ้าฝนไม่ตก ภายในเดือนนี้นะคะ น่าเป็นห่วงมากๆเลย เพราะว่าลำบากน้ำนะคะ ถ้าฝนไม่ตก ตอนนี้ยังพอประคับประคองได้อยู่น้ำยังมีนิดนึงในสระนะคะ ยัง ยังพอถูไถไปได้นิดนึงนะคะ รอฝนอยู่ นะคะ ไม่เช่นนั้นก็ต้องขนน้ำกันละค่ะ อืม พุ่ม พุ่มนี้ก็เยอะนะคะ เยอะมากๆเลย อันนี้ยัง ยังคุมคุมดอกอยู่นะคะ ยังไม่บานเยอะ พอตุมๆอยู่นะคะ ต้นนี้ แต่ละต้นก็ อ่า ดอกก็จะออกไม่พร้อมกันนะคะ มีรุ่นก่อนก็ดอกหนึ่ง รุ่นหนึ่งประมาณนี้ค่ะ แต่รุ่นที่บานดอกก็จะเก็บเกี่ยวไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ